สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ
โฟกัสนะคะทุกคนแล้วก็ฟิวแล้วก็พานะคะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเรานะคะจะมาเล่น Roblox ด่านใครอยู่ในวงได้นานมากที่สุดค่ะพี่เบมอ่
โอ
อ๋อ
าอันนี้ก็
้
ชื่อวงแปลกๆนะเนี่ย
คือแปลเป็นไทยเลยแล้วกันนี่คือการแปลเป็นไทยเลยนะคะพี่เบมก็คือ
อ๋อ
ก็คือเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแบบว่า
ยังไง
เขาจะให้เรานะคะอยู่ในวงค่ะพ่อแล้วคือแล้วแต่แบบจะพูดยังไงเดี๋ยวแบบว่าคือเราจะแบบไม่ได้อยู่ในวงเฉยๆค่ะพ่อมันจะมีแบบว่าอุปสรรคอะไรลงมาเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยมาแล้วเนี่ยมา
อ๋อ
ค่ะพ่อ
แล้วเนี่ย
นี่ไงมาแล้วเนี่ยมามาแล้ว
อ่าใช่นะคะแล้วคือถ้าเกิดแล้ววงมันก็จะแบบว่าบีบเรื่อยๆบีบเรื่อยๆค่ะใครอยู่ด้วยคนสุดท้ายคนนั้นเป็นผู้ชนะ
อ๋อ
นะ
โอ้
เอ๊ะ มา
อีกแล้ววันนี้
อันนี้ไงมันเขาออกนอกวงนะ
วันนี้ดูสิว่า
โอ้ยแม่ไม่แม่ออกนอกวงแล้วเลื่อนรถเลยเร็ว
สองคนเราเนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะได้หรือเปล่าจะเอาความชัยชนะฝาก
มาเกมมาแล้วเกมมาแล้ว
แฟมิลี่แก๊งได้หรือไม่นะ
มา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 
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ได้เวลาอะไรเมื่อกี้
เฮ้ยอะไรอะ Film เหรอโอ้ Film ได้สปริง
โหย่างเท่โอ้ย Focus เมื่อกี้
ความเร็ว เฮ้ย
ออกมาเหรอ อุ้ยเขาได้ตัวใหญ่ด้วย
โอ้ย
โอ้ย
อ่ะ
เขาฆ่าคน
ตอนนี้มีผู้มีชีวิตอยู่
โอ้ ย ดูดิแดงๆอ่ะ
สี่แล้ว นั่นเป็นลาวาเหรอเนี่ย
เฮ้ย อันระเบิดเหรอ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
เอาแล้วไม่ก็อันระเบิด
ก็คืออะไรก็คือมารัวๆนะคะทุกคนไม่บอกเลยนะคะว่าอะไรจะมาว่านะคะ
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเราต้องต้องยืนขึ้นไปยืนหรือเปล่า
อุ้ยกลับ
มันจะมีลาวามาก็ได้นะดูแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็ไม่รู้นะเราก็ขึ้นมายืนอยู่บนด้านไง
โอ้
อุ้ยเกือบโดนลาวาแล้ว
ย
แล้วมาคนนั้นไม่เห็นเป็นไรเลยล่ะโอ้แต่เท้าเขาเริ่มร้อนแล้วนะ
มาค่ะเป็นเอฟเฟกต์อยู่แล้วค่ะ
เหรอ
ไหนก็ลองลงไปดิ
อุ้ยมีคนตัวแตกด้วยอ่ะ
โอ้ย
อ้าวตอนนี้มีผู้รอดอยู่เก้าคน
เฮ้ย มีคนตัวเล็กด้วยดูดิ
ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จิ๋วเลยโอ้ยจิ๋วเลยอ่ะ
หาที่กำบังโอ้
โอ้ย
โอ้
จู่ๆก็มีหิมะ
ยนี่มัน
หล่นลงมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็มีรถปั๊มด้วยเออ อ้าวอู้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ้าวไปแล้วหายไปแล้วโอ้
Focus
โอเค
รถปั๊มรถปั๊มอ่ะ
ไปก็
โอ้ รถปั๊มช่วยกัน
นี่รถบัมก็เป็นอุปสรรคอีกอันหนึ่งใช่ไหม
อะไรอ่ะโอ้โหคือตอนนี้มาแต่อุ๊ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันเขาลอยได้อ่ะ
มัดขึ้นใน ให้เรารีบขึ้น
อ๋อเราต้องรีบขึ้นไปบนเสา เสาเหล็กแท่งนี้มันจะช่วยชีวิตเราได้จริงๆเหรอเนี่ยเราขึ้นมาแล้วนะ
ตกลงจะตายไหมเนี่ย
เขาบอกให้กำลังหาที่ตะกบัง
โอเค
โอ้
โอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้อีกแล้วอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
gosh
หิมะ กลิ้งส
เฮ้ยกระโดดได้ไงอ่ะ
อย่าอย่ามายุ่งกับฉันนะ
โนว์บอล
โดด โดด
โอ้
โอ้ผู้เล่รอดเอ้ยผู้เล่ว่ะผู้รอด
เฮ้
ตอนนี้ตอนนี้ก็
โอ้ย
ผู้รอดหกแปดคน
คือ ตอนนี้ก็คือวงเล็กลงนะคะทุกคน
อ๋อมีซอมบี้ด้วยเหรอเขากัดเราได้ด้วยอ่ะ
ไหนอ่ะไม่เห็นมีซอมบี้เลย
เอาจริงเหรอ
ก็ลองเดินไปใกล้ๆคนที่เนี่ยยืนเดินช้าๆเนี่ยคนเนี้ยกัน
อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วบ๊ายบายนะคะ แล้วคือตอนนี้อะไรอ่ะออกไปจากเอ้
เฮ้ยรถไฟรถไฟรถไฟเธอ
ย
รถไฟจะมาเหรอโอ้ย
ลบ คิดจะมาก็มา
จะไปก็
อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยการระวังข้างบนด้วย
เออเออ
โอ้ยมีแท่งเหล็กด้วยอ่ะ
ใช่ตีดาบเลย
โอเค
แท่งเหล็กสำหรับ
ตอนนี้ก็คือมันเล็กลงแล้วว่าเห็นไหมคะ
ดอชบอลจะตกมาจากท้องฟ้า
เร็วไปโอ
โอ้ยโอ้้ย เราไม่รู้ว่าพลังอันนี้โดนเพราะไป พลังจะลดไปเยอะไหมเอ้ยแต่คนที่เขาพลังน้อยเขาจะเพิ่มขึ้นไหมอะ
พ่อคะพ่อคะ พ่อเห็นปะคะตอนแรกอ่ะวงมันจะเท่านี้เนาะใช่ไหมตอนนี้เป็นอะไรแล้ว
ใช่เออเขาหดลงมาเรื่อยๆนะวงกลม
วงกลมจะหดตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้
คุณได้เหลือเจ็ด
ย
โอ้ยหดอีกอะหดโหดอะหดโหดเลย
พอแล้ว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 
อ่ะ
ว้ายซอมบี้
เอ้าปีมกระโดดไม่ได้
ว้า
เดี๋ยวนะ
ว
คนที่พลังลดลงไปนี่คือพลังเขาไม่เพิ่มขึ้นเลยนะเนี่ยนะ
เพิ่มค่ะเพิ่มค่ะพ่อ
อ๋อเพิ่มเหมือนกันนะ
เอาเมื่อกี้ว่าการลดก็เพิ่มขึ้นค่ะ
ปลาหมึกเหรอ
มาได้ไงอะ อะไรอะ
ก็ไม่ได้อะไรบ้างบ้างเลยเหรอ skill พิเศษอะครับ
ไม่อะ
โอ้ยมาอีกแล้ว snowball มาอีกแล้ว snowball
โอ้ยไปกระโดดไม่ได้ด้วยอะโดนห้ามกระโดด
โอ้ลืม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 อย่าออกนอกวงลืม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 โอ้ลืมลืมลืมโอ้ลืมขอโทษขอโทษขอโทษอย่า
โอ้ย
อย่าอย่าขอโทษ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 อย่าทำฉันอย่าทำฉัน
แต่ฉันกระโดดไม่ได้ลำบากมากเลย
อ๋อ
โอ้ยซอมบี้ก็กัดอยู่นะ
โอ้ย เฮ้ยรอดิเซอร์
แล้วห้ามฉันกระโดดด้วยนะบ้าหรือเปล่า
โอ้แล้วฟิล์มจะรอดยังไงพี่ Film
เฮ้ย ว้าย
พ่อดูแล้วพี่ Film นี่น่าจะโดน bug แล้วล่ะอะไรสักอย่าง
โอ้ย
คนสุ่มตัวหด
อยู่ๆก็กระโดดไม่ได้พี่ Film
คือเหมือนมันจะเป็นสุ่มความสามารถเราอะครับ
โอ้ยพลังเหลือน้อยมากเลยพี่
อ๋อ
Film
ฮะ
เอ้า
เอ้ยกระโดดได้แล้ว
ผมก็ทำอะไรอ่ะผมก็ทำอะไรอ่ะ
ชนะดาบนักสู้ที่ดีที่สุด
ว้าวปกตินะ
โอ้ยเขาต้องสู้ไปเรื่อยๆ Focus แต่มีคนอื่นขึ้นมาอีก
มีไม่มีแล้ว
โอ
สู้อะไรอ่ะ
โอ้ตก้ใจหมดเลยเมื่อกี้ว่าเขาไปสู้ฟันดาบเขาด้วยมันก็ชนะ
อ๋อ นี่ไงใครกระโดดไม่ได้ไงจะสุ่มคนเป็นยักษ์ฟรีเหรออ๋อไม่ใช่จิมนี่ไง
วาย จิมเป็นยักษ์
เดี๋ยวเราเรายังต้องทำไงต้องไล่ไล่ตีเราป่ะ
มีมีเลือดเพิ่มนะคะ
วงกลมจะตัวหนึ่ง
อืม
โอ้ยอีกแล้วเหรอ
ศูนย์
เฮ้ยเขาเหยียบเราได้นะเขากำลังเหยียบเราอยู่เห็นไหม
โอ้ยขอกอดพี่หน่อยได้ไหมอย่าหัวหน่อย
โอ้ยพี่พี่วีอยู่บนหัวยักษ์เลยนะเนี่ยนะ
ว้า
กอดไปด้วย
ว้ายมาอีกแล้วซอมบี้โอ้โหทุกคนดูซอมบี้สิคะ
โอ้ยโอ้ย
โว้กระแพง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 
กำแพงซ่าท้ากิน
เย้รอดกันได้ครบทุกคน
โอ้ยตอนพี่ก็กัดอยู่ได้
มาไม่บอกกันเลย
โอ้ยโอ้ย
เร็วไปสำหรับ
ตุยไปคนแล้วนะตุยไปคนแล้ว
เฮ้ยมีคนออกมีคนออกไปข้างนอกวงด้วย อะไร
ยังเหลือหกคนนะหกคนนี้นี่เป็นอะไรที่แบบว่าอึดมากเลยนะเนี่ยโอ้ยพายุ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 งวงช้าง
ทอร์นาโด
ทำไมเขาหมุนช้าช้าจังเลย
อ้าว คนตัวใหญ่ ไม่ใช่ฉันกระโดด
อะไรอ่ะ
กระโดดกระโดดกระโดด
โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหใครก็อ้าวโฟกัสดอกตึกเกือบอุ้ยตัวเล็ก Focus
เอ๊ะ อ้าวกดปุ่มหรือเปล่า อ้าว
อะไร
Focus ตัวเล็กลงเบ้าหรือตัวเท่านี้อยู่แล้ว
ตัวเท่านี้อยู่แล้ว
จู่ๆฟิวก็ต้องเปลี่ยนที่อะไรอ่
อ๋อเหรอ
ทำไมอ่ะ
ะ
เมื่อกี้โฟกัสเกือบเปลวออกมาข้างนอกแต่มันกลับมาทำให้โฟกัสตัวพอดีนะคะ ได้ยินเสียงคนนะคะ
เหลือผู้เล่นอยู่อีกสี่คน
ไม่ได้ไปอัจฉริยะนะคะ
ตายแล้ว
โอ้ซอมบี้ก็ตามไม่หยุดเลยนะคะตอนนี้
นี่ไงสลับตัวกันรอนะกัดโอ้โหแล้วเมื่อกี้ฉันหลับไปไหนแล้วเมื่อกี้
สม
จะว่าตาย
เฮ้ย
เอาพี่พิมพ์ตุยไปแล้วเหรอ
ตายแล้วครับจู่ๆก็โดนสอบที่
โอ้อะไรอะไรอะเพื่อนอะไรอะ
ดวงไม่ดีเลย ขีปนาวุธโจมตี
เอาแล้ว
ไหนอะโอ้
มาแล้วโอ้ย
อะ
อะ
อุ้ยโหโดนทีเดียวตุยเลย
โหดโหดมาก
โหดโหดจริงโหดจริง
โอ้
บางคนมีพรสวรรค์ เฮ้ยท่ออามากุส
เฮ้ย
เอา
เอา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 
อือ
มีไหมทางไหนครับไกลเอ้ยได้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 
ได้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 
ลองลองยิงเพื่อนดูดิยิงเพื่อนเนี้ยโอ้ย
โอ้ยขี้โกง
เอาขอโทษนะเพื่อนเราขอโทษ
เอาตุยไปแล้วตอนนี้เหลือ
เอาเอา
สองคนเหรอ
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย
กำแพงเหรออุ้ยอุ้ย มีภูเขาด้วย
มี
ลาวา อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้
ซอมบี้นะ Focus โอ้
ย
ตัวแตกไปแล้ว
มาประกาศจิตกันเลย
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับ
มุกออกหมดแล้ว
โอ
เกมนี้นะคะ
้ไม่ไหวแล้ววันนี้เราก็ง่วงนอนกันมากเลยนะเวลรอพี่ฟิล์มอ่ะ
ไปใครชอบคลิปนี้
ใครที่อยากลองมาเล่นก็มาลองกันเล่นได้นะ
เรื่องเอาทุกคนสำหรับวันนี้นะคะทุกคนพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ได้โอ้ยไม่เล่นแล้ว สวัสดีครับ
ได้
สวัสดีครับผ
ใช่นะครับ
ม
มีบางอย่างที่ผมเก็บไว้ในใจ ความในใจที่อยากบอกให้เธอรู้
อยากบอกเธอว่ารัก อยากบอกว่าคิดถึงเธอ อยากบอกว่าเธอเป็นคนคนเดียวของหัวใจ ขอบคุณความรัก เธอเปรียบเสมือน